No!
Stop this foolishness.
You listen to me. It causes enough trouble. Come on.
Just a minute. Sergeant, that boy is not to leave this building. What has he been telling you? He's been reading those trashy science fiction magazines.
Invaders from Mars จากปี 1953 คือภาพยนตร์เอเลี่ยนบุกโลกที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดจากทศวรรษที่ 1950 ผลงานของวิลเลียมแคมรอนเมนซีส Art Director จาก Gone with the Wind กำกับภาพยนตร์เรื่อง Things to Come เสนอเรื่องราวของเดวิดที่ต้องเผชิญหน้าจากการรุกรานจากสิ่งมีชีวิตต่างดาว ส่งผลให้เกิดสิ่งแปลกๆรอบตัว ตั้งแต่คุณพ่อที่แสนดีของเขา ที่จู่ๆก็หันมาทำร้ายอย่างทารุณ ลามไปจนถึงผู้คนรอบเมืองที่เริ่มทำตัวแปลกประหลาดเข้าไปทุกที ซึ่งผู้ที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ คือสิ่งมีชีวิตจากดาวอังคาร ที่ลักพาตัวและเข้ายึดร่างผู้คนในเมืองไปทีละคน นอกจากพล็อตเรื่องที่น่ากลัวแล้ว ยังมาพร้อมกับดนตรีประกอบที่น่าจดจำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเสียงประสานประจำตัวพวกเอเลี่ยนครับ และถ้าหากตัดฉากรบที่เยินเยอะมากจนเกินไป Invaders from Mars ถือเป็นภาพยนตร์ที่น่าติดตามมากเรื่องหนึ่ง พร้อมด้วยบรรยากาศที่น่าสะพรึงกลัว ชวนขนลุก และด้วยคอนเซปต์การยึดร่างกายมนุษย์ทำให้ Invaders from Mars เป็นภาพยนตร์ที่น่ากลัวมากเรื่องหนึ่ง เผลอๆยิ่งกว่า Invasion of the Body Snatcher ซะอีกครับ
Something the matter?
Miss Wilson, Kathy's gone.
Gone? Whatever are you talking about?
It's the truth. Honest, Mrs. Wilson, there's something out there. The ground
Steve, answer me. Where is she?
สำหรับคอภาพยนตร์ไซไฟเก่าๆ Invaders from Mars ถือเป็นภาพยนตร์ที่เหมาะมากในการรับชม โดยการเดินเรื่องที่ไม่น่าเบื่อทำให้เมื่อดูเอาบันเทิงก็ไม่ผิดหวังเลยครับ และสุดท้ายนี้ Invaders from Mars คือสุดยอดภาพยนตร์ไซไฟจากยุคทอง และผมแนะนำอย่างยิ่งเลยครับ